คือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะผมอยากจะบอกว่าพวกเราอย่าไปกลัวมันนะครับ คือ ถ้าพวกเราเนี่ยไปกันน้อยเสร็จมันแน่ครับ ถ้าพวกเราไปกันน้อยเสร็จมันแน่มันชิงศพไปได้แน่ นะฮะ เอาละถ้าพูดถึงสมมุติว่าการชิงศพ เราสามารถกระทำได้หรือมัน จะ มันไม่กล้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางไผ่แล้วเนี่ย ทหาร สิ่งที่แน่นอนเลยทหารมันต้องมากันเต็มลานวัดแน่นอนครับ ก็อาจจะเป็นไอ้ทหารนอกเครื่องแบบนะฮะ คือมันจะมาประกบเพื่อไม่ให้มีการชุมนุมทางการเมืองนั่นแหละนะครับ ก็ยังไงก็อย่าไปกลัวนะครับเราสู้มาถึงขนาดนี้แล้ว7 ปีกว่าแล้วครับอย่าไปกลัวมัน นะฮะ เราชุมนุมพูดคุยกันไปเลยครับในลานวัดนั่นแหละ มึงจะมาทำอะไรก็ให้มันรู้ไปนะฮะ ให้มันรู้ไปครับให้ชาวโลกเขารู้ไปเลยว่าแม้แต่ในงานศพเนี่ยทหารมันก็ยังมาก่อกวน ท่านทั้งหลายอย่าลืมนะครับว่า ไปรับศพพี่เปียที่สนามบิน และที่สักคลังสินค้าการบินไทยกันเยอะๆนะครับ นะฮะ เราต้องช่วยกันเอาศพของ พี่เปียเนี่ยมาวัดในเย็นวันศุกร์ให้ได้ครับ ถ้าทหารมันต่อต้านเราก็ฉวยโอกาส เรื่องนี้เลยครับ ฉวยโอกาสให้กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวไปเลยครับท่านผู้ฟัง นะฮะ อย่าไปยอมครับสู้มาถึงขนาดนี้แล้ว นะฮะ เพราะว่าคือแต่เรื่องนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าคำสั่งมีมาแล้วครับ นะฮะมันจะ เอาศพไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ก็อย่างที่บอกแล้วครับถ้าเราไปกันน้อยก็เสร็จมันนะฮะ คือมันจะเอามาเป็นเครื่องต่อรอง อย่างเขา นู้นเหมือนกันขนาดศพคนที่ ไม่ใช่ระดับพี่เปียนะครับอย่างเช่นคุณณรงค์กอบไทยสงฆ์อ่ะ หรือแม้กระทั่งศพของ ลุงนวมทองอ่ะ ทหารมันไปขู่เลยนะครับตอนนั้นอะไรทหารพวกไอ้สะพังเนี่ยมันไปขู่มันไปแกมบังคับอะไร ลูกเมียของลุงนวมทองนะครับว่าอย่าเอาศพของลุงนวมทองเนี่ยมาเคลื่อน เพราะว่าจะเพื่อมาเป็นประเด็นทางการเมือง มันให้ความสำคัญกับเรื่องศพมากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่น้องประชาชนครับ นะฮะคนเสื้อแดงทั้งหลาย ช่วยกันสละเวลานะครับงานศพเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสังคมและประเพณีของคนไทยจะให้ความสำคัญกับงานศพมาก ตัวผมเองนะครับ ถ้าในวันเดียวกัน นะฮะ เราได้รับเชิญไปงานแต่งงาน และไปงานศพเนี่ย ในเวลาเดียวกันเนี่ยตัวผมเองเลือกที่จะไปงานศพนะครับ เพราะว่างานแต่งงานเนี่ยเราถือว่าโอเคเป็นงานรื่นเริง เมื่อไหร่ก็ได้ แต่งานศพเนี่ย มันมีครั้งเดียว มันเป็นงานที่จะต้องไปแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องเพราะฉะนั้นสังคมไทยเราจะเชื่อถือกันอยู่อย่างนี้ แล้วคำสั่งทหารชั่วมันมีออกมาให้ เอาศพไปกักไว้เนี่ยนะครับ ผมถือว่าเป็นคำสั่งที่ชั่วช้าเลวทรามสามานมากนะฮะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยว่าอย่าไปยอมมันครับ นะฮะ เอาละครับท่านผู้ฟังผมก็ พูดถึงพี่เปียก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็ขอพูดถึง หัวข้อเลยครับ หัวข้อไอ้บอร์ดเนี่ย นะฮะที่มันเข้าโรงพยาบาลกระทันหันเนี่ย ขอโทษอีกครั้งครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้ก็มีปัญหาทางยูสตรีมอีกด้วยนะฮะ มันก็เลยทำให้ ผู้ที่เข้ามาฟังสด ก็ สะดุดไปบ้างแต่เอาละผมก็ต่อเลยครับ นะฮะเมื่อกี้นี้ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับพี่เปียแล้วนะครับ นี้ก็จะขอเริ่มพูดในหัวข้อเลยนะครับ หัวข้อที่ว่าลุงสมชายอาจตายแล้ว คืออย่างนี้ครับการเข้าโรงพยาบาลของภูมิพลอย่างปัจจุบันทันด่วน นะครับ ในคืนวันที่3ซึ่งวันนั้นเนี่ยรถวิ่งมาเร็วมากนะครับมากันทั้งหมด45คัน นะฮะ คือพูดง่ายว่ารถจากหัวหินมาถึงศิริราชเนี่ยวิ่งเร็วกว่าปกติ คือปกติจะไม่ถึง120กิโลต่อชั่วโมงแต่มันวิ่งกัน120เลยนะครับ แล้วก็คืออย่างนี้ไอ้คอปเตอร์เนี่ยภูมิพลมันนั่งไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีหัวใจมันไม่ดีอ่ะ มันอาจจะตายโหงตายห่ากลางอากาศได้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันไม่นั่งคอปเตอร์มาเพราะว่าอาการมันเพียบเนี่ยนะครับ คืออาการต้องหนักมากแน่นอนครับเพราะรีบมาอย่างปัจจุบันทันด่วนนะฮะ ก็พอถึงเช้าวันที่4เนี่ยพอเสี่ยโอรู้เข้าเนี่ยนะครับเสี่ยโอต้องรีบกลับมาจากเยอรมันเลยนะครับ เพราะงั้นปรากฏการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่า อาการต้องหนักจริงๆนะฮะ อาการต้องหนักจริงๆแล้วที่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ฟังนะครับ ว่ามันอาจจะตายแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่ครับ คือฉบับที่หนึ่งเนี่ยมันแถลงการขอจากสำนักพระราชวังเนี่ยกับฉบับที่สองที่สามเนี่ยมันขัดกันอยู่นะครับ นะมันขัดกันอยู่ เพราะว่า แถลงการฉบับที่หนึ่งเนี่ยพูดในทำนองที่ว่า ยังไม่เป็นอะไร นะฮะ บอกว่ามีไข้สูง 38.2 องศาเซลเซียสนะครับผลการตรวจพระโลหิตแสดงว่าติดเชื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็มันก็เลยบอกว่าหมอก็เลยกราบบังคมทูลเชิญให้ไป โรงพยาบาลเพื่อถวายการตรวจด้วยเครื่องมือพิเศษ นะฮะ อันนี้คือแถลงการฉบับที่ แล้วก็พอมาถึงแถลงการฉบับที่สอง มันก็มาบอกว่า มีการฉีดกัมมันตรังสีเข้าทางเลือดนะฮะเราพบว่าไอ้ถุงน้ำดีเนี่ยอักเสบบวมมากนะครับก็เลยต้องวางยาสลบ นะฮะ คือความนี่คือความผิดปกติครับ ความผิดปกติแน่นอน คืออย่างนี้ครับผมอยากจะ รวมทั้งฉบับที่สามด้วยนะฮะฉบับที่สามก็บอกว่าดีแล้ว นะฮะ1 2 3เนี่ยเราอ่านดูดีๆแล้วก็ดูสถานการณ์ดีๆนะฮะ มันขัดกันอยู่นะครับ เอาละผมจะอธิบายถึงข้อสังเกตหน่อยในกรณีที่มันออกข่าวว่า มีความ ผิดปกติที่ถุงน้ำดีนะครับมันบอกว่าอักเสบและบวม นะฮะ คืออย่างนี้ครับถุงน้ำดีเนี่ย ทำหน้าที่ปล่อยน้ำย่อยออกมาจาก ออกมาย่อยอาหารนะฮะ ก็ คือพูดง่ายว่า ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยก็จะมีระบบทางเดินอาหารแหละครับนะฮะ คือ ผมมีข้อมูลมาจากนายแพทย์ท่านหนึ่งนะครับบอกว่าการผ่าถุงน้ำดีนั้นเนี่ย นะฮะ คือถุงน้ำดีเนี่ยมันอยู่ด้านหลัง ไอ้อยู่ด้านหลังไอ้พวกตับไตไส้พุงอะไรเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นการผ่าตัดเนี่ย เขาต้องผ่าตัดตั้งแต่ราวนมลงมาถึงท้องน้อยตรงกลางนะฮะ ยาวประมาณ2 ฟุตนะครับ ขอย้ำอีกทีนี่ข้อมูลจากนายแพทย์เลยนะครับบอกว่าการผ่าตัดถุงน้ำดีมันจะต้องผ่าตั้งแต่ราวนมลงมาจนถึงท้องน้อย ยาวประมาณ2 ฟุต ก็เพื่อสะดวกในการ ไอแหวะเครื่องในออกนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ถึงจะสามารถเข้าไปถึงน้ำดี แล้วก็ทำการผ่าตัดได้ มันไม่มีวิธีอื่นนะครับแพทย์บอกมาอย่างนี้ คือถ้าผ่าจากด้านหลังเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันต้องตัดกระดูกสันหลังออกไปเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นหมอบอกมาชัดเจนครับมันต้องผ่าตั้งแต่ราวนมลงมาแล้วความยาวของแผลต้องถึง2 ฟุตนะครับแล้วก็แหวะไปเอาถุงน้ำดีที่มันอยู่ข้างในอีก นะฮะ คือการผ่า คืออย่างนี้ครับท่านทั้งหลายครับการผ่าตัดถุงน้ำดีเนี่ยนะฮะ มันก่อนผ่าตัดเนี่ยมันจะต้องรักษาร่างกาย ให้ทุกอย่างเป็นปกติก่อนนะครับอย่างเช่นหมอเนี่ยแพทย์เขาต้องวัด ความดัน ดูการติดเชื้อดูการเต้นของหัวใจ และอุณหภูมิก็ต้องปกติทุกอย่างด้วย นี่คือการเตรียมการก่อนการผ่าตัด หมอบอกชัดเจนนะครับว่าการผ่าตัดถุงน้ำดีมันต้องเตรียมการเป็นอาทิตย์ครับ นะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจากข่าวของสำนักพระราชวังที่ออกมาในฉบับที่2เนี่ย ผมว่าหมอ มันเสียสติไปแล้วครับที่ออกข่าวมาอย่างนั้น แล้วเรามาดูสภาพความเป็นจริงดิครับ ภูมิพลมีอายุตั้งแต่80ถึง85 86 ปีแล้วเนี่ย แล้วผ่ากระทันหันแบบนี้เนี่ย นี่ตายอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าเป็นไปตามที่มันประกาศตามฉบับที่2เป๊ะเป๊ะถ้า ที่สำนักพระราชวังแถลงการออกมาเนี่ย ที่ระบุว่าบวมมากอะไรมากผ่าตัดเนี่ยอย่างกระทันหันเนี่ยตายอย่างเดียวครับอันนี้เป็นคำยืนยันจากแพทย์นะครับ ท่านทั้งหลายเราลองมาดูกันสิครับวิเคราะห์กันสิครับคนอายุ86ปีแล้วเนี่ย มันไม่ใช่หนุ่มๆแล้วนะครับ นะฮะ แล้วคนอย่างภูมิพลเนี่ยดูแลทุกอย่างมาอย่างดีเนี่ย แล้วการผ่าตัดถุงน้ำดีมันต้องเตรียมการเป็นอาทิตย์นะครับ แล้วหมอยังบอกอีกนะว่าอุณหภูมิตั้ง 38.5 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งมันยังไงก็อย่างที่บอกมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะมันจะต้องทำให้ทุกอย่างทั้งความดันการติดเชื้อการเต้นหัวใจเนี่ย ก่อนการผ่าตัดหมอต้องเตรียมการเป็นอาทิตย์แต่นี่มาผ่าตัดด่วนอย่างนี้เนี่ย คือสรุปว่าตายสถานเดียวครับถ้ามันผ่าตัดแบบในลักษณะที่มันในแถลงการฉบับที่2นะฮะ อย่างในแถลงการฉบับที่1เนี่ย ถ้ามันแถลงการนั้นเป็นจริงนะฮะคือมันบอกว่ายังคล้ายๆกับว่ายังไม่มีการผ่าตัดเนี่ย ก็แสดงว่าไอ้ฉบับที่2เนี่ยก็เป็นเท็จนะครับ เพราะว่าแถลงการฉบับที่1มันไม่ได้พูดถึงอาการในช่องท้องหรืออาการเบื้องต้นที่ส่อเขาว่าจะเป็นถุงน้ำดีอักเสบเลยนะครับ แต่ในแถลงการฉบับที่2กลับมาบอกว่าถุงน้ำดีมีปัญหาบวมมากอักเสบ นะฮะ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ เพราะงั้น ขอย้ำว่าการรักษาถุงน้ำดีเนี่ยการผ่าตัดถุงน้ำดีเนี่ย นะฮะ มัน จะต้องทำหลังจากการควบคุมการติดเชื้อแล้วครับ นะฮะ